สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านทั่วโลกนะคะ วันนี้จันปารีก็ พามาทำเมนู น้ำตกเนื้อนะคะ เริ่มทำกันเลยค่ะ เติมน้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลานิดนึงนะ ผงนัวค่ะ นิดนึง นะคะ กระเทียมเลยนะ พริกป่นนะคะ พริกป่นถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะชอบไม่เผ็ดก็ ใส่ไปตามที่เราทานได้นะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า ใส่สักนิดนึงนะคะ สูตรอีสานใส่น้ำปลาร้านะคะ แล้วก็เครื่องเครื่อง เครื่องเทศนะคะ หอมเราก็จะเตรียมไว้นี่แล้วนะคะก็จะมีใบสะระแหน่แล้วก็ต้นหอมแล้วก็หัวหอมแล้วก็ มะนาวนะคะ มะนาวก็บีบลงไปเลยค่ะ จันปารีจะใส่สองซีกนะคะแล้วก็ตามด้วยหัวหอมแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไปเลย ก็ทำตามที่ ทุกคนชอบนะคะทุกคนชอบรสชาติไหนก็ทำรสชาตินั้นนะคะ ก็ทำตามใจ ที่ตัวเองชอบเลยนะคะแล้วก็คลุกเคล้าก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ ที่เราดาดไว้เมื่อกี้นะคะเนื้อดาดเมื่อกี้นะคะก็ใส่ลงไปนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ที่ก่อนอื่นนะคะอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่ว นี่ข้าวคั่วของเรานะคะ ใส่ลงไปนะคะ ใส่ไปสองช้อนนะคะเพื่อความหอม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะไม่มีอะไรมากนะ เนื้อดาดแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบแบบดิบนะคะก็ดาดให้มันสุก แต่อย่าสุกมากนะคะเอาพอแบบ สุกให้มันแบบไม่แข็งเนาะอย่างจันปารีสไม่กินเนื้อดิบนะ จันปารีสก็จะเอาสุกหน่อยนึงนะคะ สุกพอที่แบบว่าเนื้อมันฉ่ำๆนะคะ เนื้อฉ่ำๆออกชมพูชมพูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ชิมนะคะ ชิมดูซิว่าจะอร่อยไหมนะคะ เนื้อฉ่ำๆนะ อืม อืม ได้ที่แล้วพอดีแล้วนะคะ แล้วก็ ตักใส่จานเลยนะคะ ที่เราเตรียมจานมา มาไว้นะนะ ใส่จานเลยนะคะ พร้อม ทานนะคะ ที่จานเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยเนาะ ใบสะระแหน่ก็ในสวนนะคะ ต้นหอมก็ในสวนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หอมนะคะ หอมมาก เสร็จแล้วนะคะ น้ำตกเนื้อจันปารีสนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าทั่วโลกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ